เมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่จะจารึกชื่อแม่ของคุณในโมพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ หลายคนถามว่าโมมาจากไหน โมของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์กำเนิดขึ้นจากความตั้งใจ ที่จะทำหยกในรูปของพระองค์ท่านถึงหมื่นองค์ค่ะ เราได้มีโอกาสเดินทางไปดูคนที่กำลังแกะพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ที่เป็นหยกเนื้อดีจากประเทศพม่า แต่ฝีมือแกะนั้นมาจากพี่น้องชาวจีนของเราที่ตั้งใจทำถวายพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ หนึ่งโมกับหนึ่งองค์ของหยกนั้นเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ทำก็กำลังร่ายมนตราของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ โมจึงเป็นองค์ปฐมที่มีความสำคัญมากค่ะ และเมื่อเราได้ยกย่องแม่ของเราโดยการจารึกชื่อไว้บนโม ก็ถือว่าเรากำลังเตือนตัวเราว่าโลกในใจของลูกนั้นรอดได้ด้วยกตัญญูต่อแม่ และเราก็เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของแม่ และเราก็ได้นำโมทั้งหมื่นองค์นั้นมาประกอบกันเป็นพระมหาเจดีย์พระอริยธารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์ ซึ่งเป็นที่เดียวในโลก คุณเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการสร้างธรรมาสม คุณแม่จึงขออนุโมทนาต่อความรักที่มีความกตัญญูต่อแม่ผู้ให้ชีวิต และช่วยกันที่จะฉุดช่วยคนที่กำลังทุกข์ยากให้รอดพ้นจากความทุกข์ เราจึงเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของแม่เช่นนี้ ยกย่องแม่เราให้เป็นแม่ของโลกด้วยกันนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ